สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงพรบการจราจรบนท้องถนนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ของประเทศฟินแลนด์นะคะ ที่จะมีการเริ่มใช้ในวันที่ 1 เดือนมิถุนา 2020 ปีนี้นะคะ ก็ข้อมูลก็จาก เว็บไซต์ vyla.fi ก็คือหน่วยกรมการขนส่งของ ประเทศฟินแลนด์นะคะ ก็จะมีการเพิ่มเติมเครื่องหมายจราจรใหม่ๆประมาณ 50 อันนะคะ แล้วก็มีการปรับปรุงของเก่าด้วยเพื่อความชัดเจนยิ่งขึ้น นะคะ ยกตัวอย่างเช่น เครื่องหมายเตือน สัตว์อันใหม่รูปนี้ก็คือเตือนให้ระวังกวาง เกาลิส ก็คือกวางตัวเล็กเนาะ รูปที่2เนี่ยก็คือ การ รวมของ2เลนรวมเป็นเลนเดียว นะคะ รูปที่3ก็คือห้ามทางเดินเท้า ห้ามจักรยาน ห้ามใช้รถสกูตเตอร์ รูปที่4ก็คือ เป็นทางสำหรับจักรยาน นะ อันนี้ก็คือรูปใหม่ๆที่เพิ่มขึ้นมา ทีนี้รูปเก่าๆเนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย อย่างเช่นรูป ทางม้าลายนะ รูปเดิมเนี่ยก็จะเป็น ผู้ชายเดินข้ามทางม้าลาย รูปใหม่ก็จะเป็น รูปคน หัวกลมๆและไม่ระบุเพศว่าเป็นเพศไหน เพื่อความเป็น กลางทางเพศ รูปลูกศรเนี่ย ลูกศรเก่ากับลูกศรใหม่ก็มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยให้เห็นได้ชัดเจนมากขึ้น รูปให้ระวัง จักรยานเนี่ย รูปเดิมมีคนขี่ รูปใหม่เนี่ยก็เป็นจักรยานที่ไร้คนขี่ แล้วก็ในเรื่องของเส้น ทึบ สีเหลืองเนี่ย ก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาว ตาม กฎของสหภาพยุโรป ซึ่งการเปลี่ยนแปลงต่างๆเนี่ยก็จะเห็น ทีละเล็กทีละน้อยนะคะ ก็คือภายใน 10 ปี ก็จะค่อยๆมีการเปลี่ยนแปลง นี้เราก็จะมาดู ในเว็บของ Yle ซึ่งเขาก็จะมีแบบทดสอบ นะ yle.fi ว่าคุณมีความรู้เกี่ยวกับเครื่องหมายจราจรอันใหม่ มากน้อยแค่ไหนนะคะ การเปลี่ยนแปลงของพรบจราจรของฟินแลนด์เนี่ย คุณมีความรู้ ในการเปลี่ยนแปลงเครื่องหมายจราจรอันใหม่ มากน้อยแค่ไหนก็เป็นแบบทดสอบง่ายๆ แล้วก็สามารถจะไปอ่าน เพิ่มเติมได้นะคะ ข้อ 1 มีเครื่องหมายการจราจรอันใหม่ กี่อันที่จะเริ่มใช้ในเดือน 6 ปีนี้ 15 อัน 25 อัน หรือ 50 อัน ลองตอบดูนะ ข้อ 2 เครื่องหมายอันเนี้ยมันหมายถึงอะไร ถ้าได้ฟังมาก็คงจะรู้คำตอบ ข้อ 1 เป็นทางแยกอันตราย ข้อ 2 ก็คือการเชื่อมต่อของ ทาง จราจร ข้อ 3 เป็นการห้าม การขับต่อไป ทิศทางที่ห้ามขับ ข้อ 3 เครื่องหมายเนี้ยมันหมายถึงอะไร ข้อ A ก็คือให้ระวังกวางเรนเดียร์ ข้อ B ให้ระวังกวางเอลค์หรือกวางมูส ข้อ 3 ให้ระวัง กวาง ข้อ 4 เครื่องหมายเนี้ยหมายถึงอะไร ไม่ใช่ว่าห้ามอายุเกิน 50 ห้ามอายุเกิน 50 เข้า ไม่ใช่นะคะ ข้อ 1 ก็คือ สิ้นสุดความเร็วขั้นต่ำ ข้อ 2 ก็คือ สิ้นสุด การจำกัดความเร็วในเขตชุมชน ข้อ 3 ก็คือ เป็นการจำกัดความเร็ว ความเร็วจำกัด ข้อที่ 5 เครื่องหมายเนี่ยหมายถึงอะไร ข้อ 1 ยานพาหนะที่ใช้ยางสตัดหรือยางที่มีหมุดสำหรับหน้าหนาวเนี่ย ห้ามใช้ ข้อ 2 ก็คือห้ามใช้โมโป ข้อ 3 ห้ามขับ รถแทรกเตอร์ ข้อที่ 6 เครื่องหมายอันใหม่เนี่ย หมายถึงอะไร ดูวุ่นวายเลยนะ CO2 ก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ คำตอบนะ ข้อ 1 มีการขนส่ง สารพิษ ข้อ 2 ยานพาหนะที่มีการปล่อยมลพิษ น้อย ข้อ 3 ห้าม สตาร์ทเครื่อง จอดทิ้งไว้ ข้อ 7 เครื่องหมายเนี่ยหมายถึงอะไร ข้อ 1 จักรยานกับมอปอเนี่ยขับชิดซ้าย คนเดินเท้าชิดขวา ข้อ 2 ห้ามคนเดินเท้า ห้ามจักรยาน แล้วก็ห้ามมอปอ ข้อ 3 ให้ มอปอกับจักรยานไป ข้อ 8 เครื่องหมายเนี่ยหมายถึงอะไร ก็คือเป็นทางข้าม ที่ จะต้องระวัง รถจักรยาน ข้อ 2 ระบุว่าเป็นทางจักรยาน ข้อ 3 สิ้นสุดทางจักรยาน ข้อ 9 เครื่องหมายเนี่ยหมายถึงอะไร ข้อ 1 เป็นสนามยิงปืนหรือยิงเป้า ข้อ 2 เคหาเตียก็คือถนนวงแหวน ข้อ 3 ใจกลางเมือง ข้อ 10 เจ้าเส้น ทึบ เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรไอ้เส้นทึบเนี่ยกลางถนนเนี่ย ข้อ 1 เส้นทึบเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็น เส้นสีขาวประประ ข้อ 2 เส้นทึบสีเหลืองเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาว ข้อ 3 เส้นทึบ อันเนี้ยก็จะเปลี่ยนเป็นขาวแดง นะก็มีบททดสอบทั้งหมด 10 ข้อก็ ลองทำดูแล้วก็เป็นการฝึกภาษาฟินนิชไปในตัวมีคอมเมนต์อะไรก็ เพิ่มเติมได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ